ในนามของบริษัทมหาจักร Development ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมแสดงความยินดีและร่วมเฉลิมฉลองกับ Shure ในโอกาสครบรอบร้อยปีของการเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมระบบเสียงระดับโลก
เนื่องในโอกาสครบรอบร้อยปีของบริษัท Shure ซึ่งเป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเกี่ยวกับระบบไมโครโฟน ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับกับร้อยปีที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานครับ
แสดงความยินดีนะครับกับกับ Shure ที่ครบ หนึ่งร้อย ปีมันยาวนานมากเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ในทุกๆปีนะครับก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆกับ Shure ตลอดเวลานะครับ
ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบห้า ปีที่มหาจักรได้รับเกียรติเป็นตัวแทนผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้า Shure ในประเทศไทยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มหาจักรยังคงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจและ Shure ได้เป็นมากกว่าพันธมิตรทางธุรกิจ อีกทั้งเป็นแรงบันดาลใจในฐานะแบรนด์ระดับโลกที่เปี่ยมด้วยความน่าเชื่อถือและคุณภาพมาตรฐานสูงสุด
ตลอดเวลาที่ผ่านมา product ของ Shure กับบริษัท Media Vision เราต้องบอกว่าประทับใจมากครับ เนื่องจากว่า Shure product เนี่ยอยู่บน Tech Rider ของต่างประเทศ ได้รับความไว้วางใจจากทั่วโลก แล้วก็มีความเสถียรสูง การใช้งานมาไม่มีปัญหา After Sale Service ถือว่าดีมากครับ
ความประทับใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Shure นะครับ อย่างแรกก็คือเราค่อนข้างมั่นใจว่าทำอะไรออกมาเนี่ยมันมีมาตรฐานในระดับค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลนะครับ สิ่งที่เราใช้ Shure เนี่ยมันประทับใจตรงนี้คือมันค่อนข้างที่จะ match กับสิ่งที่เราเป็นเราทำอยู่
สินค้า Shure ก็คือชัวร์นะครับ เวลาเรานำเสนอลูกค้าเนี่ยพอเรานำตราสินค้า Shure ไปอยู่ในใบเสนอเนี่ยลูกค้าจะมีคำถามข้อที่ หนึ่ง และข้อที่สองเนี่ยสินค้ามีคุณภาพติดตั้งง่าย ข้อที่ สาม บริการหลังการขายดีมากครับ
Shure เนี่ยเราเริ่มใช้ตั้งแต่บริษัทเคนเยียก่อตั้งมาเลยครับผมก็มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ มีความประทับใจในเรื่องการบริการหลังการขาย แล้วก็support ด้านเทคนิคต่างๆ ให้กับ End User อย่างบริษัทเราครับ
ตั้งแต่ใช้ Shure มานะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็ได้อยู่กับนวัตกรรมเขาตลอดเวลานะครับตั้งแต่ใช้ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ทุกๆครั้งที่ที่ได้ใช้ Shure สิ่งหนึ่งที่รู้สึกมากๆเลยก็คงเป็นเรื่องของความมั่นใจ ส่วนตัวผมเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีเยี่ยมตลอดมาเลย ก็ในโลกประกาศร้อยปีนะครับก็อยากจะขออวยพรให้กับทีมงานนะครับแล้วก็ คนที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแรงในการคิดนวัตกรรมใหม่ๆให้กับ นักดนตรีพวกเรานะครับแล้วก็ดีใจครับที่ได้ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Shure นะครับ มีความสุขมากๆครับ
ครับก็สำหรับแบรนด์ Shure ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะครับทางผมและบริษัทก็ขอแสดงความยินดีและขอให้แบรนด์ Shure มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับในโอกาสที่ Shure ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี แล้วก็ขอให้ไมโครโฟน Shure เนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครบร้อยปีผมขอให้บริษัท Shure มีความเจริญยิ่งขึ้น ประสบความสำเร็จ และยังสร้าง product ดีๆ สร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้งานตลอดไปครับ
สำหรับ Shure ที่จะครบร้อยปี ขอให้อยู่กันไปนานๆนะครับ อยากให้ Shure พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มี creativity ซึ่งตอนนี้ Shure มีมากมายอยู่แล้ว อยากให้ มีต่อไปเยอะๆแล้วกัน
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจและการสนับสนุนที่ดีเลิศตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาและขอร่วมแสดงความยินดีในวาระครบรอบร้อยปีขอให้ Shure ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในปีนี้และปีต่อๆไปครับ